ขอแนะนำพอดแคสต์ Soft Skills Whisperer ที่ช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงาน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่วงเวลาของการ Upskill ในการทำงานกับ Soft Skills Whisperer วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผม ซัน Teeraphol Ambhai ผู้เชี่ยวชาญด้าน MarTech เจ้าของรางวัลด้านผู้นำเทคโนโลยี ที่มีความมุ่งมั่นจะส่งต่อองค์ความรู้และประสบการณ์เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและความยั่งยืนในสังคมด้วยเทคโนโลยี วันนี้ชวนมาคุยเรื่อง AQ Adaptability Quotient เปลี่ยนวิธีคิดพลิกชีวิตในยุค เอ ไอ หลายๆคนครับ คงคุ้นเคยกับคำว่า ไอ คิว Intelligence Quotient เชาวน์ปัญญา หรือ อี คิว Emotional Quotient ความฉลาดทางด้านอารมณ์ หรือแม้ในยุคดิจิทัลเองนั้นก็จะมี ดี คิว Digital Intelligence Quotient ความฉลาดในยุคดิจิทัล แต่หลายๆคนคงไม่เคยได้ยินกับคำว่า AQ Adaptability Quotient ความฉลาดในการแก้ไขและรับมือกับปัญหา ซึ่งถือเป็นทักษะที่สำคัญในยุคที่ เอ ไอ นั้นมาแรง ไอ คิว หรือความฉลาดทางด้านปัญญา อาจจะช่วยให้เรานั้นจบการศึกษา ได้ทุน ได้งานที่ดีๆทำ ส่วน อี คิว ก็จะเป็นความฉลาดทางด้านอารมณ์ ซึ่งจะช่วยให้เรานั้นสำเร็จและมีความสุขได้ในสังคม แต่ AQ หรือความฉลาดในการแก้ไขปัญหา ความสามารถในการปรับตัวนั้น จะช่วยเป็นหลักประกันว่าเราจะอยู่รอดหรือไม่ ท่ามกลางกระแสที่เปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นในยุคที่ เอ ไอ นั้นมาแรง AQ หรือ Adaptability Quotient ความฉลาดในการแก้ไขและรับมือกับปัญหา คือความสามารถครับของบุคคลในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ ปัญหา และอุปสรรคในชีวิตต่างๆ จะสามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรค และใช้ประโยชน์จากโอกาสได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียกได้เลยง่ายๆว่า พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งใน คิว ทั้งเจ็ดตัวเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับลักษณะนะครับ แล้วก็ทักษะของผู้ที่มี AQ สูงนั้นก็จะเป็นนักแก้ปัญหาตัวยงครับ สนใจนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าง Innovation มีทักษะในการขวนขวายอยากเรียนรู้อยู่ตลอดชีวิตแบบ Active Stay hungry Stay foolish อยากรู้อยากเห็นสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ มีความคิดริเริ่มและกว่าความคิดสร้างสรรค์ครับ Initiative and Imagination มีสติและมีสมาธิที่สูงครับ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่กลัวสิ่งที่ไม่รู้นะครับ คำนึงถึงอนาคต นึกถึงสิ่งแวดล้อมครับ เต็มใจที่จะทำผิดพลาด ไม่กลัวที่จะล้มเหลว เพราะว่าความล้มเหลวนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จ ล้มให้เร็ว เรียนรู้ให้ไว และเมื่อได้คำตอบ ก็จงลงมือทำให้เร็วที่สุดนะครับ อย่างคำที่กล่าวไว้ว่า fail fast learn faster แล้วก็ do fastest ครับผม จะเห็นได้ว่า skill เหล่านี้นะครับ ก็จะเป็น skill นะครับที่ต้องมีในยุคที่ เอ ไอ นั้นมาแรงเช่นกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ AQ นะครับก็จะประกอบไปด้วย สอง ตัว A หลักๆครับ ซึ่งก็คือ Agile นะครับ แล้วก็ Adaptable นั่นเอง สำหรับ สาม เทคนิคครับในการพัฒนาในด้านของ AQ นะครับที่สำคัญนะครับที่ต้องมีในยุคปัจจุบันเลยทีเดียวก็จะเป็นเปิดใจนะครับ รับฟังแล้วก็ไม่ตัดสินครับ เปิดใจนะครับก็จะเป็นการยอมรับความเปลี่ยนแปลงด้วยความเข้าใจแบบ Outward Mindset ครับ เพื่อลดอีโก้นะครับ แล้วก็ออกจาก comfort zone เดิมๆครับ ไปสู่การเรียนรู้ใหม่ๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้มองเห็นโลกนะครับ ด้วยสายตาที่สดใสใหม่อยู่เสมอครับ อันนำไปสู่โอกาสและก็ความเป็นไปได้นั่นเอง รับฟังนะครับ ด้วยความเห็นอกเห็นใจนะครับ ผ่าน empathy นะครับ ฟังในหลายๆมุมครับมาวิเคราะห์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการสื่อสารครับ รวมทั้งลดนะครับ การเกิดปัญหาความขัดแย้งต่างๆลงได้ครับ เพียงเพราะว่าเกิดจากการที่เรานั้นนะครับ เน้นแต่พูดนะครับ แต่ไม่ค่อยเน้นฟังกัน นำไปสู่นะครับ การสร้าง deep listening ครับ หรือว่าการฟังอย่างลึกซึ้งนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นทักษะในการฟังที่เราสามารถฝึกฝนนะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมได้ด้วยตัวเราเองครับ ไม่ตัดสินนะครับ อย่าตัดสินคนอื่น เพียงเพราะว่าเขาคิดไม่เหมือนเรานะครับ ทุกคนนะครับล้วนมีประสบการณ์ของตัวเอง อย่าทำตัวเป็นไม้บรรทัดเพื่อไปวัดคนอื่น ด้วยมุมมองด้านเดียวที่เรามีครับ โดยในปี สองพันเจ็ด ครับ อลิซาเบธ เลอตีครับ อธิบายไว้ว่าประสิทธิภาพของบุคคลในการทำงานนะครับ สามารถแบ่งได้ออกเป็น สาม ประเภทผ่าน AQ ครับ กลุ่มแรกเลยคือกลุ่มผู้ล้มเลิกครับ กลุ่มที่มี AQ ค่อนข้างจะต่ำครับ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานน้อยกว่า และก็ไม่ค่อยรับผิดชอบที่ซับซ้อนใดๆนะครับ โดยเหตุนี้จึงเป็นคนที่องค์กรนั้นไม่ค่อยอยากจะมีครับ เป็นกลุ่มคนที่มี Fixed Mindset ค่อนข้างจะสูง จะไม่พัฒนาตนเองนะครับ ยังยึดติดอยู่กับความสำเร็จเดิมๆ และก็งานแบบเก่าๆครับ กลุ่มที่สองครับ กลุ่มท่าดีทีเหลวครับ กลุ่มที่มี AQ ค่อนข้างจะมีในระดับอยู่ปานกลางครับ เมื่อเจอปัญหาในขั้นแรกพวกเขาก็จะพยายามแก้ไขปัญหาก่อน แต่เมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่งครับ จะพบว่ามันยากเกินไป หรือว่าอยู่นอกเหนือจาก comfort zone ของเขา พวกเขาก็จะมักจะหยุดและก็ไม่ทำต่อครับ ดังนั้นองค์กรก็อาจจะไม่สามารถได้สิ่งที่ดีที่สุดจากบุคคลเหล่านี้ได้ครับ และก็กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มนักปีนเขาครับ กลุ่มที่มี เอ คิว นะครับค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว พนักงานในอุดมคติขององค์กรเลยครับ เนื่องจากพวกเขานั้นจะมีแรงจูงใจในความมุ่งมั่นอยู่สูงครับ ตลอดจนความตั้งใจที่จะเติบโตและพัฒนาตนเองให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ ส่วนทางฝั่งนะครับของนักวิจัยอย่าง Paul Stoltz ครับ ยังเสนอ สี่ มิตินะครับเพื่อวัดและก็ปรับปรุงนะครับให้ เอ คิว นั้นดีมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ โดยแยกเป็น สอง เลเวลครับ เลเวลแรกนั้นจะมีตัวย่อว่า Core ครับ ซึ่งเป็นการสร้างความตระหนักรู้นะครับ แล้วก็อธิบายด้วยลักษณะดังนี้ครับ ตัวแรกตัว C ครับ Control ครับ การควบคุมต่างๆ เป็นขอบเขตที่บุคคลสามารถจัดการชีวิตและควบคุมผลกระทบด้านลบก่อนที่จะแย่ลงได้นะครับ เกิดความยืดหยุ่นและก็ความถึกทนครับ ตัวที่สองตัว O ครับ Ownership ครับ การเป็นเจ้าของครับ เป็นขอบเขตที่คุณนะครับ ก็สามารถที่จะมีความรับผิดชอบต่อการกระทำนะครับ แล้วก็เต็มใจที่จะรับผิดชอบ เพื่อให้สถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์นั้นดีขึ้นครับ ด้วยหลักการคิดสั้นๆ แบบ Entrepreneurship Mindset ครับ R นะครับ ตัว Reach ครับ การเข้าถึงต่างๆนะครับ ก็จะเป็นขอบเขตของความท้าทายที่เราเผชิญกับความคาดการณ์นะครับ ไปยังด้านอื่นๆในชีวิตครับ วัดว่าเรานั้นมีความสามารถมากเพียงใดครับ ในการป้องกันความท้าทายดังกล่าว ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งที่จำเป็นในชีวิตอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของอาชีพนะครับ แล้วก็ชีวิตครอบครัวนั่นเอง ตัว E ครับ endurance หรือว่าความอดทน ก็จะเป็นขอบเขตที่เรานั้นสามารถนะครับ ทนต่อความเจ็บปวดและยังมองโลกนะครับในแง่ดีเกี่ยวกับอนาคตได้นะครับ เชื่อว่าสิ่งที่เป็นบวกยังรอเราอยู่ครับ เป็นฝั่งตรงข้ามนะครับของความทุกข์ยากทั้งหมดนั่นเอง เมื่อเราจบเลเวลหนึ่งแล้วเราก็เข้ามาสู่เลเวลที่สองครับ เป็นการมุ่งเน้นนะครับรูปแบบของการแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพครับ Paul Stoltz ครับยังได้เคยอธิบายนะครับ วิธีการพัฒนาตนเองแบบ สี่ ประการนะครับ ผ่านตัวอักษร L E A แล้วก็ D หรือว่า Lead นั่นเองครับ คือ listen to your response to adversity ครับ establish accountability นะครับ analyze the evidence แล้วก็สุดท้ายครับ do something สำหรับสถิติบ้างนะครับสำหรับในด้านของ เอ คิว นิตยสาร Fast Company ครับให้คำนิยามแก่คำว่า เอ คิว ว่าการทำงานแห่งอนาคตครับ ในขณะที่ Harvard Business Review นะครับอธิบายว่าความสามารถในการปรับตัวนั้นคือความได้เปรียบใหม่ของธุรกิจครับขององค์กรของบุคคลนะครับ ส่วนในรายงานของ Talent Economy ครับพบว่าการจ้างงานนะครับนับต่อจากนี้ เอ คิว จะมีความสำคัญครับพอๆกับทั้ง ไอ คิว และ อี คิว อย่างแน่นอน ซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับ จากการศึกษาในสหราชอาณาจักรครับ ว่ากว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของฝ่ายทรัพยากรบุคคลหรือว่า เอช อาร์ จะเลือกครับพนักงานใหม่โดยดูจากความสามารถในการจัดการการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ความไม่แน่นอนต่างๆ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญครับ นอกจากนี้นะครับ งานงานวิจัยอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นจากสถาบันนะครับชั้นนำอย่าง Harvard นะครับ สถาบันเทคโนโลยี Massachusetts หรือว่า เอ็ม ไอ ที แล้วก็ Carnegie Mellon นะครับ ยังชี้ชัดว่า AQ หรือว่า Adaptability Quotient ถือเป็น Golden Standard ครับ ที่ช่วยเพิ่มผลกำไร ยอดขาย การทำงานที่ดีขึ้นนะครับ ทั้งโดยส่วนตัวและโดยการทำงานเป็นทีมครับ จนอาจจะเรียกได้ว่าเป็นความสามารถในการปรับตัว คือสมรรถภาพสำคัญของภาวะผู้นำและหัวใจของนวัตกรรมในยุคที่ เอ ไอ นั้นมาแรงเลยทีเดียว Adaptability is not just a soft skills but a hard capability อย่าลืมนะครับว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้ทักษะเราเพิ่มมากขึ้น การฝึกฝนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากที่ช่วย upskill ตัวเราอย่างแท้จริง พบกับ Soft Skills Whisperer ตอนต่อไปสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ